Hello สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมีการวาดภาพแบบใหม่ค่ะ พอดีใบบุญได้ไปเจอแอปพลิเคชันแบบใหม่นะคะ เป็นวาดฟรีค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้ภาพมากขึ้น ต้องเสียเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า แอปนี้จะเป็นแอปอะไรนะคะ เข้าไป Play Store แล้วก็จะไปเจอแอปนี้เลยค่ะ เขาจะชื่อว่าแอป Recolor เดี๋ยวไปดูกันนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็พอเข้าแอปพลิเคชันมาแล้ว เขาจะเป็นลักษณะของเป็นรูปดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีหลายสี ทีนี้เขาก็จะมีภาพมาให้เราดูนะคะ เราจะมีแบบเสียเงินกับว่าฟรี แต่ว่านี้เราจะวาดแบบฟรีนะคะ สังเกตได้ไงเป็นแบบฟรี ก็คือมันจะมีสัญลักษณ์สีเขียวเนี่ยค่ะ free trial แล้วก็ที่เป็นรูปเนี้ยค่ะ เป็นรูป เหมือนกับวิดีโอเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้จะคือแบบฟรี นี่เป็นแบบฟรีที่เป็นฟรีประจำวันค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอันไหนที่เป็นเสียเงินนะคะ ก็จะมีรูปแบบลักษณะคล้ายๆเหรียญดอกไม้สีทองๆเนี่ยค่ะ เนี่ยตัวนี้ก็คือเสียเงิน อันนี้จะคือแบบฟรี ก็จะมีภาพเยอะแยะมากเลยค่ะ เขาก็จะมีเป็นหมวดหมู่ไว้ให้ด้วย อย่างเช่น สมมุติตอนนี้นะคะ อันนี้เราได้ทำการวาดไปแล้ว อันนี้ก็คือวาดไปแล้ว ถ้าเป็นสีสีก็คือเราจะวาดไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ถ้าเกิดเราอยากได้แบบฟรีนะ เรากดสัญลักษณ์ที่เป็นสีเขียว สีเขียวเข้าไปแล้วดูซิเราลองอยากได้วาดแบบไหนในวันนี้ วันนี้มีไม่กี่ภาพเลยนะ มีหนึ่ง แล้วก็สีเขียวหนึ่งภาพ อันนี้สองภาพสามภาพสี่ภาพ เราวาดแบบไหนดีคะในวันนี้ วันนี้เราขอวาดแบบคู่นะเราคลิกเข้าไปเป็นสัญลักษณ์สีเขียวอันนี้ แล้วเขาก็จะบอกว่าเราต้องดูวิดีโอก่อนนะ เพื่อที่จะได้ใช้แบบฟรี แล้วก็คลิกไปเลย ดูวิดีโอ แล้วก็ดูวิดีโอไปแป๊บหนึ่ง แล้วก็ นี่มาแล้ว เขาจะเข้าแอปพลิเคชันให้เราเป็นภาพที่เรากดไปเมื่อกี้นะคะ แล้วข้างล่างเราก็จะเห็นว่าจะมีสีต่างๆเลย เป็น color นี่เป็นแท็บ color อยู่นะคะ เป็นแท็บ จะเป็นสีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีน้ำตาล สีทอง สีดำ สี gold แล้วก็ silver นี่ metallic ก็มี อันนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าดูสัญลักษณ์ที่เป็นขึ้นดอกไม้ แล้วก็มีลักษณะคล้ายๆเหรียญน่ะ ตรงนี้ต้องเสียเงินค่ะ เขาไม่ฟรีให้เรา แต่บางภาพ บาง color mat เขาก็จะฟรีให้เรา เดี๋ยวเรา เขาจะบอกนะคะว่า อันนี้คือฟรี แล้วก็จะมี ถ้าเกิดเราอยากสมัครเสียตังค์นะคะ ก็คือ 2,000 บาทต่อปี อันนี้เราใช้ฟรีนะคะ เราไม่สมัคร เพราะนั้นเราคลิกออกไป เราก็จะขอทำแบบฟรีค่ะ แล้วไม่ยอมเสียเงินเนาะ แล้วดูซิ เราจะลองว่าเราจะทำสีอะไรดี ผู้หญิงกับผู้ชายเขากอดกันเนาะ เราอยากได้ผ้าปิดปากสีอะไรดีนะคะ เริ่มก่อน เริ่มก่อน เริ่มจากเอาผ้าปิดปากของผู้ชาย สีนี้แล้วกัน แล้วก็คลิกไปที่ผ้าปิดปากของผู้ชายสีนี้ แล้วเราก็เอาทรงผมของผู้ชายทำทีละตัวเนาะ ของผู้ชายสีอะไรดี ลองดูซิ โอ้ ผมสีน้ำตาลดีไหม หรือว่าสีทอง หรือว่าสีเขียว หรือว่าผมสีม่วง <laughs> แล้วเป็นผมสีน้ำตาลดำนี่ดีกว่า คลิกไปปุ๊บ ผมเขาก็จะมาแล้ว แล้วก็สีผิวเนอะ ผิวผู้ชาย เราให้เป็นสีแทนดีไหม โอ้ ดำไปเนอะ ดำไป แล้วก็คลิกย้อนกลับนะคะ ผมสีผิวเข้าสีนี่ได้ไหม น่าจะโอเคอยู่ แล้วทีนี้เราก็เติมคิ้ว คิ้วเราอยากได้เป็นคิ้ว ขอเป็นสี ได้ไหมเอ่ย แล้วก็ดวงตา ดวงตาถ้าเกิดเป็นสีแดงน่ากลัวไหม โอ้ มือเราเล็กนะคะ เพราะฉะนั้นขอนิดนึง นี่ดวงตาสีนี้แล้ว แล้วก็คิ้ว คิ้ว ขอเป็นสีเข้มๆเนาะ เปลือกตา เปลือกตา เปลือกตาเป็นสีอะไรดีนะ เปลือกตาสีนี้ โอ้ มือเราใหญ่ไปเนาะ แล้วก็ขยายนิดนึง โอ้ ไม่ได้อีก เปลือกตานะคะ นี่ได้แล้ว นี่เป็นคิ้วสีนี้ เพราะฉะนั้นเราเสร็จตัวผู้ชายไปหนึ่งตัว ลืมไป ลืมสายแมสนะคะ สายแมสเอาเป็นสี นี่น้ำตาล เข้มนิดนึง นี่คือตัวผู้ชาย จากนั้นเราไปทำตัวผู้หญิงกันเนาะ ตัวผู้หญิงเราก็อยากได้ผ้าปิดปากสีม่วง แล้วก็สายของเขาก็สีม่วงเข้มนิดนึง นิ้วเราใหญ่ <laughs> นิ้วเราใหญ่ฝ่าภาพ ได้แล้วนะ ต่อไปเป็นทรงผม ทรงผมเราอยากได้ทรงผมสีทองดีไหม ดีไหมคะเนี่ย หรือว่าสีน้ำตาล เอาใหม่นะ ลองเป็นสีนี้สิ ได้ไหม เข้มไปไหมคะ เอาไม่เป็นไร มาใบหู ใบหู ใบหู แล้วก็นี่สีผิวมาเลย สีน้ำตาลไปไหมอ่ะ เดี๋ยวเอาหน้าสีนี้ดีไหมคะ เอาหน้าผิวสีนี้ดีฝ่าเนอะผู้หญิงเนอะแล้วก็ขนคิ้ว เติมคิ้วหน่อย เติมคิ้วหน่อย มือเราจะไม่ใหญ่ มือเรา เดี๋ยวนะ เอาลองใส่ดู แล้วก็ ทีนี้เป็นเปลือกตาที่เขาหลับตาอยู่นะ หลับตา เปลือกตา เปลือกตาเอาสีนี้ดีไหม เพราะว่าช่องมันเล็กเนาะ โอเค จะเป็นสีผิวทุกทีเลยเนาะช่องนี้ เพราะว่าเขาเล็กจังเลย ได้ไหมนี่ ทีนี้ก็เป็นสีเสื้อ สีผิว เราก็เอาผิวนี้สีเดิม แล้วเราก็ให้เขาใส่เสื้อนะ ใส่เสื้ออยากได้เป็นเข้ากับผ้าปิดปากนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นให้ใส่เสื้อสีม่วง แล้วก็ผู้ชายเขายังไม่ได้ใส่เสื้อเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชายใส่เสื้อสีอะไรดีนะ น้ำตาลอ่อนดีไหม ผู้ชาย หรือว่าสีฟ้า ขอเปลี่ยนเป็นสีนี้ดีไหมคะ สีอะไรดีนะ หรือว่าสีน้ำตาล สีนี้ดีกว่า ผู้ชายใส่สีนี้นะคะ เราก็จะได้แล้ว ทีนี้เราก็เหลือหูของผู้ชายอีกใบหูของผู้ชาย ก็จะน่าจะเป็นสีครีมครีม นี่ก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเรา ไม่เอาฉากหลังนะคะ เราก็สามารถเซฟได้เลย ก็กดตรงนี้ค่ะ ปุ่มที่เป็นสัญลักษณ์สีเขียว ตรงนี้เขาก็จะเซฟให้เราเขาจะถามเราด้วยว่าเราจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วยไหม เราจะใส่ฟิลเตอร์หรือเปล่า มีเอฟเฟกต์สมมุตินะ ถ้าเราอยากได้เอฟเฟกต์ถ้าเกิดว่าเป็นเอฟเฟกต์ฟรีพวกนี้ค่ะ เขาจะมีเครื่องหมายเหรียญมุมขวาเนอะ เราจะเห็นมุมขวาไม่มีเครื่องหมายเหรียญ สมมุติว่าเราจะเปลี่ยน เอฟเฟกต์มาเป็นอันนี้ นี่ก็คือคล้ายๆภาพกระดาษ นะคะ จะเป็นคล้ายๆ paper กระดาษ ถ้าเกิดว่าเราลองเปลี่ยนเอฟเฟกต์ตัวอื่นอีกเป็นผนังไหมเป็นผนังแบบนี้ อันนี้เสียเงินเนาะ แล้วก็สมมติเป็นแบบนี้ก็จะลักษณะแบบนี้ นี่เป็นแบบดินสอ อันนี้แบบเป็นอะคริลิก อันนี้แบบเป็นแบบภาพ อันนี้เป็นอะไร โอ้ นี่เป็นแผ่นในเหมือนกับในแคนวาสเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าเราจะชอบเป็นลักษณะฟิลเตอร์แบบไหน เอฟเฟกต์แบบไหนนะ นี่ถ้าเกิดเป็นผ้าใน fabric ก็เป็นแบบนี้ได้ นี่ อันนี้เป็นเสียเงิน เสียเงินที่มีรูปขวามือข้างบนนะคะ ที่เป็นดอกไม้เป็นฝามือ แล้วถ้าเป็นแนว candy ลักษณะแบบนี้ มีหลาย แล้วก็สามารถทำเป็นวิดีโอได้ด้วยนะคะ สมมุตินี่นะ สมมุติเราเลือกวิดีโอเนาะ สมมุตินะวิดีโอแบบที่เป็นสระน้ำแบบเป็นน้ำกระพริบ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 แล้วก็จะลักษณะเลือกวิดีโอแบบนี้ เราก็สามารถเซฟไปได้ สมมุตินะ ถ้าเกิดว่าเราอยากเซฟแล้วก็กด next ข้างบนเลยค่ะ ข้างบนมีเครื่องหมาย next อยู่ เราสามารถกดไปแล้วเขาก็จะไปเซฟในแกลเลอรี่ของเรานะคะ ติ้งต่างนะ เราเลือกแบบพูอันนี้แหละ เรากด next กด next ไป เขาก็จะบอกว่าเราจะ public ลงในแกลเลอรี่ของเรา หรือว่าแชร์ให้เพื่อนๆไหม อันนี้เราก็จะไม่แชร์ให้เพื่อนๆเนอะ เราก็จะอยู่ในแกลเลอรี่ของเรา เขาก็จะเซฟให้ในแกลเลอรี่ของเรา หมุนนิดหมุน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 รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็ My Work เมื่อกี้หน้าแล้วลองเข้าไปดูซิว่าในแอปของเรานะ อันนี้คือเข้าแอปอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ไปดูซิว่าในแกลเลอรี่ของเรา เขาจะมีตัวนี้อยู่ใช่ไหม นี่ไง นี่พอเราทาสีไปแล้วใช่ไหม ไอ้ภาพที่เราก่อนที่จะทำมันจะเป็นภาพขาวดำเนาะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์วงกลมเขียวๆเป็นคล้ายวิดีโอเนาะ ทีนี้เราทำมาแล้วมันจะเป็นภาพที่มีสีตกแต่งเข้ามาแล้ว